สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ รายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำพาคุณผู้ชมมาพบกับสิ่งประดิษฐ์คิดค้น ใหม่นะครับ ของเก่าที่ใช้งานใช้การไม่ได้แล้วกำลังจะทิ้งกำลังจะขายเป็นเศษเหล็กอย่าทิ้งอย่าทิ้งพูดได้คำเดียวว่าเสียดายสามารถที่จะรีไซเคิล นำมาดัดแปลง นะครับใช้ประโยชน์ได้อย่างอเนกอนันต์นะครับ อย่างเช่น จานดาวเทียมนะครับที่เสียแล้วใช้การใช้งานไม่ได้แล้วกำลังจะทิ้งหรือขายเป็นเศษเหล็กนะครับเสียดายเอามาดัดแปลงทำเป็นกรง ขังไก่กรงขังนก หรือ นะครับขังสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับ นะครับคุณดำสุวรรณรัตน์ ผู้ประกอบการหรือผู้จัดการร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับเป็นนักคิดค้นนักประดิษฐ์คิดค้น ของที่ไม่มีประโยชน์แล้วเอามารีไซเคิลใช้นะครับตกแต่งใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูนะครับ จานไอ จานทีวีเก่าๆนะครับ จานทีวีเก่าๆเอามาดัดแปลงเป็นกรงนกก็ได้นะครับ อ่า ได้อเนกประสงค์อ่า อันนี้ผมทำเป็นกรงนกนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับของเก่าๆนะครับ เอามาดัดแปลงได้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีครับ อ่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมาประกอบตาข่ายนะครับ ประกอบตาข่ายวันนี้ทำเป็นกรงนกนะครับ เดี๋ยวมาดูประกอบนะครับ อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวประกอบตาข่ายนะครับ ประกอบตาข่ายวันนี้ทำเป็นกรงนกนะครับเดี๋ยวมาดูประกอบนะครับ เอาอ่านกี่กระดอกครับ ครับ
คุณผู้ชมครับก็ได้เห็นสิ่งประดิษฐ์จานดาวเทียมนะครับได้ ดัดแปลงทำเป็นกรงนกกรงไก่หรือว่าไว้ขังสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับหมาแมวก็ได้หมดนะครับก็ เมื่อประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับว่ารูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ขอฝากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมไว้ด้วยนะครับจำหน่ายลูกเป็ดลูกไก่อาหารสัตว์อุปกรณ์จับสัตว์น้ำเครื่องมือทำการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยกระถางต้นไม้ แล้วก็ อุปกรณ์ออกกำลังกายลูกไก่ชนนะครับฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่งแข็งแรงลูกไก่ชนกด สวิตช์แล้วก็หมุน ลูกไก่มันก็หมุนตามนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็มีอาหารสัตว์นะครับ ไม่ค้างสต็อกนะครับใหม่ๆทุกอาทิตย์นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่จะเลี้ยงลูกเป็ดลูกไก่นะครับสั่งได้ภายในหนึ่งเดือนสินค้าก็จะมาจะได้รับแน่นอนนะครับร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับอยู่ติดกับร้านโกเท้า ฝั่งตะวันออก ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปดและก็หนึ่งห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่งห้านะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ผู้จัดการคนรุ่นใหม่ไฟแรงนักประดิษฐ์คิดค้น นวัตกรรมใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยากจะให้ร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับ ทำโรงเรือนน็อกดาวน์สำเร็จรูป ขนาดกว้างคูณยาวสามคูณสี่เมตรนะครับใช้วัสดุอุปกรณ์ท่อ พี วี ซี สิบสอง เส้นตัดวัดขนาดให้ได้ตามจังหวะที่ประกอบนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับคุณผู้ชมครับประหยัดต้นทุนท่านสามารถที่จะใช้โรงเรือนแบบน็อกดาวน์ปลูกเมลอน ปลูกผักปลอดสารพิษได้สารพัดนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว ถ้าท่านชมในช่อง Facebook นะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กดถูกใจเหมือนมาลัยสวรรค์ให้กับดีเจวิเชียร ด้วงพริ้มด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชมในช่อง YouTube ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ